ทำผัดไทยทานกันค่ะ แต่วันนี้เราจะใส่เม็ดฟักทองแทนถั่วลิสง มะม่วงเปรี้ยวแทนมะนาว แล้วก็เพิ่มกากหมูลงไปด้วยค่ะ ผสมน้ำซอสผัดไทยก่อนค่ะ ปริมาณน้ำซอสที่ผสมทำผัดไทยได้ประมาณ 2-3 จานนะคะ น้ำตาล 80 กรัม น้ำมะขามเปียกเข้มข้น 4 ช้อน น้ำปลา 5 ช้อน คนให้เข้ากันแล้วก็ไปทำผัดไทยเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงสับไชโป๊สับลงไปผัดให้หอม ผัดหอมดีแล้วก็เอาเส้นจันทร์ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำซุปเลยค่ะ ผัดเส้นจันทร์กับน้ำจนเส้นนุ่มขึ้นนะคะ เส้นนุ่มแล้วก็ดันเส้นไปฝั่งหนึ่งตอกไข่ใส่ลงไป ยีไข่ให้แตก ผัดไข่ให้เกือบสุกไม่ต้องสุกดีก็เอาเส้นลงมาคลุกกับไข่ ลองชิมเส้นถ้าเส้นยังไม่นิ่มเติมน้ำลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซอสผัดไทยลงไป แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้ง คลุกเคล้าน้ำซอสกับเส้นให้เข้ากันดี แล้วก็ใส่กุ้ยช่ายกับถั่วงอกตามลงไปเลยค่ะ เร่งไฟแรงๆผัดให้ผักสลด แล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพิ่มกากหมูใส่เม็ดฟักทองปั่นโรยด้วยมะม่วงสับแทนมะนาว เพิ่มไขมันดีด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ